ผมว่า Kings Cup เนี่ยถ้าเละเทะเนี่ยผมว่าน่าจะไปเลย
ริงๆแล้วสัญญาของมาโน่ โพลกิ้งเนี่ยจะไปถึงเอเชียนคัพ
มาพูดถึงเรื่องของมาโน่ โพลกิ้งครับ
ครับผม
ที่มีสัญญาเหลือประมาณไม่ถึงปีนะ
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าใกล้เข้ามาแล้ว
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้มาโน่ โพลกิ้งสถานะของเขาเป็นกุนซือทีมชาติไทย
อือฮึ
แล้วก็พักจากการพักร้อนเรียบร้อยแล้วพี่ชุ
อืมอืมอืม
กลับมาเมืองไทยเพื่อที่จะเตรียมทำงาน ในช่วงต้องบอกว่าเวลาสำคัญมากนะตอนนี้วันนี้เขาโพสต์ด้วยนะเขาบอกว่า7เดือนสำคัญ
อืม
กับอีก11เกม
<laughs> อืมอืม
ของทีมชาติไทยจริงๆ11เกมของทีมชาติไทยเนี่ยเราสโคปเพราะว่า
ครับ อืม
มันเป็น11เกมที่ระยะเวลาสัญญาของเขามากกว่า
อืม อืม
นะครับ
ก็คือในกระแสในโซเชียลเนี่ย ถ้ามีเขาเรียกว่าการเมืองใหญ่ว่า10 เดือนรอได้
ครับ
7 เดือนของมาโน่แฟนบอลรอได้เปล่ากับการที่จะต้องให้เขาพิสูจน์ผลงาน
เรา ทราบกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าจริงๆแล้วสัญญาของมาโน่ โพลกิ้งเนี่ยคุยกันประมาณว่า
อืม
จะไปถึงเอเชียนคัพ
อ่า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 
นะครับแล้วก็ เอเชียนคัพมันคือการเล่นปีหน้าไง
อืม
2024 ช่วงต้นปีใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็จริงๆแล้วสัญญาเขาจะหมดมีนาคมนะครับ
อืม
ซึ่งในเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะมีฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีก2เกม
อ่าฮะ
นะครับแต่เรามาไล่กันก่อน
อ่าอ่าอ่า
11 เกมหลังจากนี้มาโน่โพลกิ้งแล้วก็ทีมชาติไทยจะมีโปรแกรมอะไรกันบ้างเริ่มจากคิงคัพก่อน
อืม ครับ
เดือนกันยายน2เกมครับ7กันยายนถึง10กันยายนพี่ชูมองว่าคิงคัพอาจจะเป็นจุดชี้ชะตาเลยเหรอ
จุดชี้ชะตาเลยน่าจะรอดไม่รอดเลยนะพูดถึงอะถ้าสมมุติว่าเละเทะขึ้นมาแบบหลุดลุ่ยได้ที่สี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ผมว่าน่าจะไปเลยอะ
แต่ผมยังมองว่าสถานการณ์ตอนนี้นะของกุนซือทีมชาติไทยเนี่ยอย่างมาโน่
อืม อืม
โพลกิ้งเนี่ย
อืม
มันเป็นสถานการณ์ที่ต้องให้เขาอยู่ไปจนถึงสัญญาก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าทุกการแข่งขันของทีมชาติไทยครับมันมีความกดดันเข้ามาอยู่แล้วเรื่องของกระแสต่างๆแต่ว่าถ้าเรามองถึงแผนระยะยาวจริงๆแล้วมันคือการเตรียมทีม
อืม อืม อืม
สู่เอเชียนคัพแล้วก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมีคิงคัพแล้วก็อะไรอีกตุลาคม
อืม ฟีฟ่าเดย์ที่ยุโรปไง
ครับ
ไปเยือนจอร์เจียแล้วก็เอสโตเนียใช่ไหม
ใช่
อืม
นะครับอันนี้ก็คือเป็นแผนของทางผู้จัดการทีมนั่นแหละทั้งมาดามแป้งรวมกับสมาคมก็คือไปเก็บตัวไปเตะกับทีมที่มันมี
อืม
ranking ที่ค่อนข้างจะดีกว่า
อืม
แล้วไปที่ยุโรปด้วย
อืม
2เกมนี้สำคัญแตกต่างคิงคัพไหม
ก็เหมือนกับว่าเราไปเพื่อที่จะไปเปลี่ยนบรรยากาศถูกต้องไหมแล้วก็ไปเจอกับทีมที่เป็นระดับรองๆของยุโรปอะนะครับตรงเนี้ยเรามองว่าแพ้แน่เลยแต่ไม่ควรจะไปคิดอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ ครับใช่
เราควรจะต้องมีผลงานที่จับต้องได้อะกับการที่ไปเล่นที่ยุโรปไม่ใช่เอาไปแค่เพื่อไปเที่ยวอะไม่ใช่อย่างนั้นนะผมไม่อยากให้คิดอย่างนั้นเนี่ย
เพราะว่า ใช่เพราะว่าแต่ว่าผมว่าเกมที่สำคัญจริงๆจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่า
โอ้โห
เป็นฟุตบอลโลก
อืม
รอบคัดเลือกจริงๆถ้าเกิดเราดูโปรแกรม2เกมแรกนะครับการเล่นในบ้านกับจีนก่อนนะครับซึ่งถ้าอยากจะลุ้นเข้ารอบต่อไปเนี่ย
อืม อ่าฮะ
ผมว่าเราควรจะมีเกมการแข่งขันผลงานที่ดีกับจีนให้ได้
รู้ไหมว่าหลายๆคนวิเคราะห์นะที่ได้ฟังมาแมตช์กับจีนคุณปาล์ม
ครับ ครับ ครับ
เขาว่ากันว่านี่เป็นแมตช์ จุดชี้วัดเลยว่าเราจะได้ไปต่อไม่ได้ไปต่อนะ กับบอลโลกนะเขาว่าถ้าแพ้ก็มาที่จบเลยนะรอบเนี้ย
ใช่ครับ พูดง่ายคือ2เกมแรกนะครับ
อือฮึ
ก่อนที่จะข้ามไปปีหน้านะเอาฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่แข่งในปีนี้ก่อนนะครับเราเล่นในบ้าน
อ่าฮะ อือฮึ อืม
กับจีนซึ่ง
ซึ่งเป็น เราแย่งกับเขาแน่นอนในการเข้ารอบอ่ะ
เราพูดกันตามตรงว่าจีนก็ยังเป็นทีมที่มาตรฐานเหนือเราแต่ยังไม่ดีเท่าเกาหลีใต้
อืม อ่า อืม
ซึ่งเป็นทีมเต็ง
อ่าฮะ
นะครับแต่อีกทีมหนึ่งก็คือตอนนี้ยังต้องคัดเลือกกันก่อนก็คือสิงคโปร์กับกวมพูดง่ายคือสิงคโปร์กับกวมเนี่ย
อือฮึ
เป็น ranking ที่ต่ำที่สุดนะครับซึ่งถ้า2เกมแรกเนี่ยมันอาจจะมองชะตาของมาโน่ได้เหมือนกัน
ต่ำลงมาอืม อ่าถูก
นะครับควรจะเป็นกี่แต้มในปีนี้
6แต้มเต็มนี่ครับไม่มีทางเลือกอื่นนะเพราะว่าเล่นในบ้านกับจีนไปเยือนสิงคโปร์ซึ่งเราก็ชอบมองข้ามเขาด้วยนะพวกบรรดาเพื่อนบ้านอาเซียนเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ถ้าอยู่ดีก็เตรียมทีมมาดีอ่ะเพราะว่ามันเปิดกว้างนี่โควต้าไปบอลโลกตั้ง8ทีมถูกต้องปะ
ครับผม ครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะ
อืม
เพราะว่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่เตะไปเนี่ยสองเกม
อืม
ถ้า6แต้มเนี่ยผมคิดว่ามาโน่
ไปต่อดีครับ
ไปต่อได้ใช่ไหม
<laughs>
พอหมดเอเชียนคัพแล้วเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมาถกกันแล้วอันนี้แบบอย่างจริงจังเลยนะ
อืม ใช่
ว่าสมาคมฟุตบอลกับมาโน่ โพลกิ้งจะเลือกอย่างไร
อืม อืมผมให้ข้อสรุปว่ามาโน่เนี่ยจะอยู่ครบสัญญาหรือไม่ผมให้ส่งระยะแล้วกัน
ครับผม
ผมว่า Kings Cup เนี่ยถ้าเละเทะเนี่ยผมว่าน่าจะไปเลยแต่ถ้าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งที่รับได้ผมว่าน่าจะได้ไปต่อแต่ถ้าไปแมตช์ที่คัดเลือกบอลโลกเกมแรกเลยนะ
ครับ อ่า
ฮะกับจีนเนี่ย
ครับ
ถ้าอยู่ดีๆไม่ได้3คะแนนขึ้นมาผมว่ากระเพื่อมแน่นอนกระเพื่อมถึงขั้นว่า
ครับ
อาจจะบินไปเลยอาจจะโดนถอดโดนปลดไปเลยอ่ะ
แต่สถานการณ์เนี่ยเราต้องมาดูสถานการณ์เช่นสมาคมกีฬาฟุตบอล
อ่า
ตอนนี้ก็พูดตรงๆ
อืม
ไม่สามารถที่จะมีศักยภาพในการที่จะสมมติเราวางแผนโปรเจกต์ยาวนะ
อืม อืม
เราต้องใช้โค้ชที่มีเงินเดือน
อืม
ค่อนข้างสูงเนี่ยตรงนี้แทบจะตัดไปได้เลย
อืม อ๋อ
นะตอนนี้ผมมองแบบนี้
ก็เท่ากับว่าตามก็เห็นแย้งอ่ะพี่ก็คือว่าอาจจะต้องอยู่ครบสัญญาไปก่อน
ใช่ผมมองว่า มาโน่อาจจะลากไปถึงเอเชียนคัพ
อ๋อ โอ้โห
นะครับแต่ปัญหาคือพอจบเอเชียนคัพเนี่ย
อืม
ผมไม่รู้ว่าคัดฟุตบอลโลกในปีนี้ที่2 เกมเนี่ยแต้มเป็นยังไง
อือฮึอือฮึ
พอจบเอเชียนคัพปุ๊บเนี่ยเตะต่อมาคือฟีฟ่าเดย์ที่ไปเล่นกับเกาหลีใต้2เกมคือเล่นเกาหลีใต้2เกมเนี่ยอันนี้ผมว่าสมาคมต้องคิดแล้ว
อืม
แล้วย้อนกลับมาอีกคือสมาคมเนี่ยตอนนั้นเราไม่รู้นะละว่าสมาคมเป็นใครเพราะว่าจะมีการเลือกตั้งในช่วงต้นปีหน้าพอดีนี่แหละเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่
อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ อ่าถูก
สมาคมเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนไม่รู้โค้ช
อือฮึ อือฮึ
หมดสัญญาพอดี
อือฮึ
นั่นแหละก็ต้องมาคุยกัน
นะฮะ ครับ
นะครับใน สัญญาของมาโน่แต่ว่าต้องเป็นกำลังใจให้กันนะ
อืม
7 เดือนสำคัญกับ 11 เกมเราก็หวังว่าผลงานของทีมชาติไทยเนี่ยจะมีผลงานที่ดี
ครับ
นะครับกับทุกรายการที่ลงทำการแข่งขันครับ
ซึ่งก็ฝากไว้ด้วยว่าคอมเมนต์มาได้
ครับ
จะเชื่อผมว่าผมมองว่าอาจจะไม่อยู่ไม่ถึงจบสัญญาหรือว่าจะเชื่อคุณตามที่บอกว่าอยู่ครบสัญญา
ครับ ถึงเอเชียนคัพ
ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยสำหรับเรื่องของมาโน่
ครับผม
โพลกิ้งกับสัญญาที่เหลือในการคุมทีมชาติไทยนั่นเองนะฮะ